รู้ไหม เบาหวานขึ้นตาเสี่ยงเป็นวุ้นในตาเสื่อมเร็วกว่าคนปกติ วิจัยพบว่าผู้ป่วยเบาหวานมีอาการเบาหวานขึ้นตาสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเป็นหนักขึ้นจะเริ่มมองเห็นจุดดำหรือเส้นคล้ายหยากไย่ลอยไปมา นั่นเป็นสัญญาณของวุ้นในตาเสื่อมนั่นเอง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ผู้ป่วยเบาหวานมีน้ำตาลในเลือดสูง ทำให้น้ำตาลเข้าไปอุดตันที่เส้นเลือดบริเวณจอประสาทตา จนจอตาเกิดความเสียหาย ทำให้เส้นเลือดฝอยโป่งพอง และเกิดจุดเลือดเล็กๆกระจายทั่วจอตาทำให้น้ำวุ้นตาเสื่อมเร็วขึ้นนั่นเอง และเมื่อเส้นเลือดเก่าเสียหาย จึงมีการสร้างเส้นเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทน แต่เป็นเส้นเลือดที่ไม่สมบูรณ์ ทำให้เลือดหรือของเหลวต่างๆรั่วซึมออกมาบริเวณวุ้นตา ยิ่งเป็นการเร่งให้ดวงตาเสื่อมสภาพมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วหากคุณมีอาการเบาหวานขึ้นตา ควรรีบพบจักษุแพทย์ และหันกลับมาดูแลดวงตาอย่างจริงจัง เพื่อชะลอการเสื่อมของดวงตา เพราะหากปล่อยทิ้งไว้มีโอกาสตาบอดได้